สวัสดีค่ะเพื่อนชาวธาตุลมนะคะ วันนี้นะคะเจทีจะดูไพ่ของชาวธาตุลมเนาะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ <coughs> ซึ่งนะคะเจทีจะส่องพลังงานความสัมพันธ์ของเพื่อนๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้นะคะเป็น general reading นะคะเจทีจะทิ้งนะคะทิ้งไลน์นะคะศึกษาความสัมพันธ์ แล้วก็มี วันนะคะศาสตร์เจทีจะดูแบบตะวันตกนะคะลัคนานะคะราศีส่วนใครจะดูของไทยก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆถนัดนะคะไม่ซีเรียสนะคะ สำหรับชาวส่องนะคะชาวส่อง ด้วยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์หน้าล่างนะคะเรามาดูนะคะชาวธาตุลมของเราในช่วงนะคะนี่เจตีก็จะจัดใหม่เรื่อยๆเจตีเป็นคนชอบอะไรที่แบบว่า ไม่ซ้ำซากจำเจอะไรแบบนี้ไม่ชอบอะไรเก่าๆอะไรแบบนั้นนะคะเป็นคน adventure อยู่นะคะเจทีเนี่ยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่า ไพ่ของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมของเรานะคะ โอ้โห แบทบอก ไพ่ประจำตัวไพ่ Two of Cups ไพ่เหมือนคน มีความสุขเหมือน อ่าช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเจทีรู้สึกว่าเพื่อนๆจะมีความสุขน่าดูนะคะเหมือน อ่าจะได้ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นอีกใน happy อะนะคะเหมือนกำลังตกหลุมรักหรือว่ากำลังพบเจอคู่เนื้อคู่หรือเจอคนที่ใช่นะคะรู้สึก happy อย่างนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเพื่อนๆของเราเองอาจจะเป็นเจอคนธาตุน้ำก็ได้ Two of Cups นะคะคนที่ treat ดี protect ดีนะคะขอดูธาตุลมของเราเดือนพฤศจิกาตั้งแต่วันนี้ถึงเด็กถือถ้วยตัวเขาเป็นเด็กถือถ้วย นะคะตัวเขาเป็นเด็กถือถ้วยเป็นคนที่ อาจจะมีอายุแตกต่างจากเพื่อนๆไหมหรือว่ามี ความรู้สึกว่าเขาเข้ามาใหม่ไหมไพ่ Queen of Pentacles โอ้โหเขาฐานะดีนะคะเขาฐานะดีเขาเป็นสายเปย์หรือเพื่อนๆไปเปย์เขาก็ได้นะคะ คือเขาอาจจะอายุแตกต่างจากเพื่อนๆก็ได้เพื่อนๆเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้มาดูไพ่นะคะสลับเอาเนาะเพราะมีฝ่ายหนึ่งฐานะดีมากและฝ่ายหนึ่ง treat ดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการเปย์กันหรือว่ามีการดูแล support อาหารการกินนะคะ ได้เจอคุณอาจจะได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณจริงๆพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มเบอร์นั้นนะคะไพ่ประจำตัวคือรู้สึก happy นะคะช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะไพ่ของชาวธาตุลมของเรานะคะเจอกับธาตุดินด้วยนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรไพ่ของธาตุน้ำนะคะ มีนพิจิกกรกฎนะคะ ขอดูนะความสัมพันธ์ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีอะไรต้องระวังมีอะไรที่จะต้องเจอไหมนะคะ รู้สึกจะ happy นะคะ บางคู่กรณีเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์ บางคู่กรณีนะคะ Queen of Pentacles นะคะ ได้ได้รับการ support นะคะ Chariot รักทางไกลต่างชาติต่างภาษาเหมือนจะได้เดินทางมาเจอกันนะคะมาพบประคู่ราศีกรกฎก็ได้นะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นทหารรับราชการก็ได้นะคะไพ่แปดเหรียญเนี่ยนะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นทหารรับราชการหรือทำงานเกี่ยวกับช่างก็ได้นะคะ จะที่เห็นความสัมพันธ์เขาแอบพัฒนาอยู่เขาก็อยากพัฒนานะคะเพื่อนๆของเรา อืม แต่มันติดตรงที่การเดินทางมาของเขาไหมเขาเป็นทหารไหมเด็กถือไม้มีการเริ่มต้นเห็นไหมคะเขาอยากเริ่ม มีใบไม้แตกหน่อออกมาเขาอยากเริ่มความสัมพันธ์ธาตุไฟก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมไปดิวด้วย ราศีกรกฎได้ธาตุดินนะคะ อืมเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์แหละนะคะ อยากทำให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเห็นไหมคะ พยายามที่จะสานต่อนะคะไพ่แปดถ้วยรักต่างวัยได้นะคะ ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่านะคะ ที่เคยถอยห่างจากกันไปกลับมาพบมาพูดมาคุยกันก็ได้นะคะ คุณไปดีลกับธาตุน้ำด้วยไหมคนที่อาจจะเป็นคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มา หรือเพิ่งเป็นม่ายมาหรือมีบุตรติดมาก็ได้นะคะ เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าของคุณที่เคยตัดจบกันไปนานแล้วนะคะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วรู้สึกว่า รักมากกว่าเดิม Two of Cups นะคะหวานชื่นนะคะ มากกว่าเดิมก็ได้ มีการอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์ เดือนพฤศจิกายนจะทีเห็นไปแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ เพราะเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ต้องทำงานหรือว่ามีระยะทางนั่นเองนะคะไพ่ Queen of Wands ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้อาจจะเพิ่งเริ่ม อาจจะมีการเขาเรียก take action นะคะไพ่หนึ่งไม้เห็นไหมคะอืมมีการชื่นชม มีการหลงใหลซึ่งกันและกันอยู่ แล้วก็ตัวเพื่อนๆของเราอาจจะเพิ่งอาจจะเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จในเรื่องงานก่อนไหม ความสัมพันธ์เลยเหมือนนิ่งๆ ช้าๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ตัวคุณอาจจะเริ่มมี passion ในเรื่องงานไหมคะเพื่อนๆ เจทีเห็นความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แปดถ้วยโหไพ่สามถ้วย ชายรักชายหญิงรักหญิงก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ มีความรู้สึกอยากเลี้ยงฉลองอยากจัดปาร์ตี้โน่นนี่นั่นมีความเข้าเข้าเข้ากัน match กันได้ดีจริงๆนะคะ contact กันนะคะ อือหือหวานอย่างเดียวไม่ว่านะคะ มีการชวนไปดื่มไปเลี้ยงฉลองจัดงานวันเกิด หรือการเข้าพาเข้าหาเพื่อนๆ เข้าหาครอบครัวนะคะ อะไร Queen of Swords นะคะอืมตัวคุณอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ หรือตัวเขาก็ได้นะคะ อืม เพื่อนๆของเราอาจจะนะคะ ก็ระวังการเป็นโรคมีความเป็นโลกส่วนตัวของเพื่อนของเราด้วยนะคะ แล้วก็ Knight of Swords นะคะ ก็ระวังปัญหาการหึงหวงการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะเพื่อนของเราไพ่หนึ่งไม้นะคะไพ่ Knight of Swords ระวังความหึงหวงการเอาแต่ใจด้วยนะคะ เหมือนจะมีไปจัสกันแล้วแบบนี้นะคะทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนนะคะไพ่เก้าเหรียญไพ่หกเหรียญนะคะ แต่ก็มีการง้องอนกันกลับมาอยู่นะคะสำหรับคนรักเก่าที่เพิ่งถอยออกจากความสัมพันธ์ไปเจทีเห็นมีการกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับไพ่ธาตุธาตุลมของเรานะคะและมีการใช้ลมอาจจะเป็นลมกับไฟก็ได้เพราะ Knight of Swords อยู่ใกล้เทียน Knight of Swords อยู่ใกล้กับไม้ ก็ระวังอารมณ์ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ไปได้ดี ความสัมพันธ์ที่อยากพัฒนา ความสัมพันธ์ที่มีการ ช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ แต่ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแปดถ้วยเราแตกต่างกันมากไหมนู่นนี่นั่น แล้วก็ Queen of Swords ขึ้นคู่กับแปดเหรียญเขาอาจจะไม่มีเวลามาหาเพื่อนๆของเรามากบ่อย ไม่มีเวลา support คนนี้เขาจะเป็น Chariot นะคะ เมื่อกี้เพิ่งดูลูกดวง Chariot เนี่ยเป็นคนที่ แรกๆจะโอเคนะคะ จะโอเคดูดีนะคะ แล้วก็ ดูแลดี แต่พอนานๆไปจะใส่ใจเรื่องงานนะคะ แล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับฝ่ายตรงข้าม คือเขาเป็นคนไม่หวานนะคะ เรื่องของเราบอกไว้ก่อน แล้วคนพูดตรงมากก็ระวังคำพูดหรือตัวเพื่อนเองนั่นแหละนะคะ ที่จะ judge เขาไพ่ Ace of Cup ขึ้นคู่กับ Hierophant คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ พอไพ่อยากแต่งงาน ไพ่อยากที่จะไปต่อคุณยาวๆ อยากแต่งงานกับคุณ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเจทีเห็นคุณได้รับความมั่นคง คุณได้รับ ประสบความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์ถือว่าเยอะสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Hierophant อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่คำพูดอยู่ที่การกระทำนะคะ บางคนมาดูไพ่บอกแม่นมากที่เจทีอธิบายนะคะ ไพ่แม่นมากเลยความสัมพันธ์น่าจะนู่นนี่นั่นนะคะรอแต่ทำไมไม่เกิดขึ้นจริง เพราะว่า คุณดูไพ่เสร็จคุณต้องถือไพ่เหนือกว่าด้วยนะคะ ไม่ใช่ทำตัวเหมือนเดิมนะคะ รอเขาเหมือนเดิมคุณต้องเปลี่ยนนิสัยด้วยนะคะ เพื่อนของเรา Knight of Swords Queen of Swords การเอาแต่ใจ การปิดกั้นเข้าไป การที่แบบไม่เปิดตัวไม่เปิดเผย คือ โลกส่วนตัวสูงมากนะคะ ก็นะคะระวังคำพูดเด็กถือไม้ เหมือนเขาจะ พัฒนาความสัมพันธ์ได้ช้าได้ยาก แล้วคุณไปจัดเขาเหมือนเขาไม่ให้ความสำคัญแบบนี้นะคะ ซึ่งหกเหรียญเจทีคิดว่าคนที่คุณไปดิวด้วยเขาต้องการที่จะมีอนาคตที่มั่นคงไพ่สามถ้วย และเขาก็อยากจะไปต่อยาวๆ อยากให้คุณสุขสบายสำหรับไพ่ธาตุลมของเราที่ไปเจอคุณอาจจะเจอคน ที่ เคร่งครัดเคร่งเครียดเรื่องงานตัวเพื่อนของเราก็เรื่องงานเก่งด้วยนะคะ Hierophant เจทีเห็น ความสัมพันธ์ไปได้ดีอยู่ ประคับประคองกันอยู่ ทะเลาะกันถอยห่างออกจากความไปก็กลับมาอีก ถอยห่างออกจากกันไปก็กลับมา Hierophant ราศีพฤษภก็ได้นะคะไพ่หนึ่งถ้วยธาตุน้ำนะคะ หล่นมาพร้อมกันซึ่ง อาจจะยังไม่ได้ความชัดเจนมากพอ แต่ในช่วงปลายเดือนเจทีว่าจะมีความสุขนะคะ การดื่มด่ำการเลี้ยงฉลองอะไรก็ไม่รู้นะคะในทัวร์ครับนี่นะคะ ก็นะคะอยู่ที่เพื่อนของเรานะคะ ว่าจะเปิดให้เขามากเท่าไหร่ เพราะเจทีเห็นคุณระแวง คุณไม่แน่ใจ คุณกลัวเขามี connection อื่นอยู่นะคะ ติด commit ไหมนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งมันทำให้คุณแบบ ไม่โอเคสำหรับเขาและเขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ เขาเป็นคนไม่พูด และเขาเป็นคนไม่พูดนี่แหละทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคกับเขานะคะ ก็ระวังความสัมพันธ์คือคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ที่คุณไปดีลด้วยเนี่ย ถ้าคุณดีลกับเขาดีๆเขาเข้าอกเข้าใจเขานะคะ แล้วก็ไม่จัดกันนะคะ ไม่ทะเลาะกันนะมีโอกาสไปได้ยาวถึงแต่งงานนะคะเรื่องของเราขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของ ธาตุ ลมหน่อยค่ะ เก้าดาบหวาดระแวงนะคะ อย่าหวาดระแวงกันนะคะ ทำไมห้าไม้นะคะ มีหลายๆคนเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์นะคะ Judgment เหนื่อยนะคะ เรื่องของเจที The World The Star เหนื่อยนะคะ แล้วก็ พยายามพยุงความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากให้ไปต่อแนวโน้มความสัมพันธ์แต่ก็ไปได้อยู่ The Star นะคะ ไปได้อยู่นะคะ ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันไปบ้างลิ้นกับฟันนะคะ Knight of Wands นะคะ อืม Knight of Wands คือการใช้กำลังทั้งหมดนะคะ ที่จะ อยากได้ในความสัมพันธ์นี้ไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ เพื่อนๆของเจทียังไม่มีความชัดเจน ในเดือนหน้าอาจจะยังไม่มีความชัดเจนเลยนะคะ แต่ก็มีความสุขนะคะ Seven of Wands นะคะ มีระยะทาง มีระยะห่าง มีครอบครัวของเขาปัญหาของเขาคือครอบครัว มีผู้ใหญ่ มีคนในครอบครัวของเขา ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์อาจเขาอาจจะเด็กอยู่ ยังไม่พร้อม คุณพ่อคุณแม่เขาไหม หรือหน้าที่การงานพวกคุณสัมพันธ์กันไหม แสดงออกถึงความรู้สึกไม่ได้ พวกคุณอาจจะร่วมงานกันก็ได้ นะคะ เป็นเจ้านายคุณก็ได้ ไพ่หกเหรียญที่คอย support คุณ และตัวเขาอาจจะไม่โสดไหม ความสัมพันธ์มันเลย ดูเหนื่อยๆ ดูอื่นๆนะคะ แนวโน้มแต่ สี่ไม้ขึ้นคู่ Judgment ยังไงคุณก็ไปจากกันไม่ได้นะคะ Emperor เพราะเขาต้องต้องพึ่งพาคุณ นะคะไพ่ของนี้ของเราเจทีเห็นสามเหรียญขึ้นคู่กับต่างฝ่ายต่าง ต่างฝ่ายต่างหันไปทำหน้าที่ของกันและกัน ต่างฝ่ายอาจจะ บุกเบิกเรื่องงงเรื่องงานช่วยเหลือเรื่องงานนะคะเจทีเห็นไพ่สามเหรียญ ตัวคุณก็อยากทำให้มันออกมาดีแหละนะคะ เรื่องของเราแต่มีไฟอยู่ข้างหลัง ตัวเขาในอวรต่างฝ่ายต้องก็ต้องเหมือนกำลังอยู่ในช่วงของการ ทำกิจการหรือเริ่มสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกันนะคะอืมดีนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนบางคู่กรณี อาจจะได้ตกลงปรงใจถึงขนาดว่าดูใจกันแต่งงานบางคู่กรณีอาจจะยังไม่ได้ความชัดเจนตอนนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ขึ้นแบบนี้เสร็จระวังเพื่อนของเราไปจัดเขาเพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง อืม อาจจะเป็นเรื่องของเราเองที่ไม่โสดไหมนะคะ บางคู่กรณีที่ ยังไม่ได้อยากขาดเนาะเพราะว่า Four of Wands ขึ้น Judgment นะคะ ตัวเขาก็อยากชัดเจนแหละนะคะ แต่เขามาไม่ได้มันติดนะคะ เด็กๆไหมเพื่อนๆของเจทีไพ่ของธาตุลมนะคะ มันติดเด็กๆเขาต้องดูแลเด็กๆที่บ้านไหมนะคะ เนี่ยเขาไม่บอกคุณ เขามีความลับ เขามีเหตุผลของเขานะคะ ความรู้สึกของเขาก็ระวังนะคะ เขามีเหตุผลของเขา เขาอาจจะเป็นทหารก็ได้นะคะ ความรู้สึกของเขาคือเขา รอโอกาสที่จะ take action นะคะ อืม กลัวเสียคุณไปนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนจะมีความหึงหวงต่างฝ่ายต่างหึงกันให้ระวังด้วยนะคะ Emperor ขึ้น คุณเป็น Knight of Swords เขา เดี๋ยวเขา Emperor กลับก็คือนิ่งนะคะ ให้ระวังนะคะไพ่ธาตุลมอารมณ์รุนแรงนะคะ แต่ก็มีอารมณ์ความรักธาตุลมเป็นไพ่ของคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่าย แล้วก็ไม่ค่อยนิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังอารมณ์นะคะไพ่ love ต่างฝ่ายต่าง love นะคะ คุณก็เป็นผู้หญิงที่หรือผู้ชายที่ดูดีมีค่าดูแลตัวเองได้ดูแลเขาได้ด้วยเขารู้สึกแบบนั้น แล้วก็คุณคือคนที่เขารักนะคะ ความรู้สึกของเขา แต่เขาจะบอกไหมอะเขารู้สึกเขาไม่จำเป็นต้องบอกเขาทำมากกว่านะคะทำให้คุณเห็นมากกว่าไพ่ของธาตุลมของเรานะคะ Retreat การได้ออกไปไหนมาไหนด้วยกันคือสิ่งที่คุณและเขาต้องการนะคะ พยายามหาเวลาออกไปไหนมาไหนด้วยกัน New Love บางคู่กรณีนะคะ ที่ถอยห่างจากกันไปแล้วก็จะได้กลับมาคบมาคุยกันอีกนะคะ คนรักเก่าเนี่ยเนี่ย on on off หลายรอบแล้วนะคะจัดขาดกันไม่ได้สักทีแล้วก็มาขอโทษขอโทษ you deserve love นะคะ ราศีธนูก็ได้นะคะ ที่คุณไปดิวด้วยนะคะ เนี่ยอย่านะคะเพื่อเอามาไพ่ของการจับผิดหึงหวงนะคะ ระวังด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ True Love ขึ้นสองใบไพ่เนื้อคู่ เพราะฉะนั้นเพื่อนของเราเป็นเนื้อคู่กันแหละนะคะ แต่อยู่ที่เนื้อคู่ระดับไหนภายในเดือนพฤศจิกาเดือนเดียวไม่สามารถที่จะสรุปได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูเดือนธันวาเดือนถัดไปนะคะสำหรับไพ่ของธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ อารมณ์ก็จะแกว่งเยอะอยู่นะคะ รักก็รักแหละนะคะ หลงก็หลง แต่ถามตรงๆมีใครหรือยังนะคะ Pay attention to the red flag การจับผิดการสังเกตนะคะ อยู่ตลอดเวลาความหึงหวงนะคะสำหรับความสัมพันธ์นะคะ ก็ให้ระวังนะคะไพ่แนะนำอย่าเครียดอย่าวิตกกังวลมากเกินไป แล้วก็ไพ่ของ Judgment ขึ้นนะคะ จะมีความเหนื่อยในความสัมพันธ์ไม่มีความสัมพันธ์ไหนไม่เหนื่อยเนาะก็อยู่ที่เพื่อนๆของเราเดี๋ยวเขาได้ประมาณไหนนะคะสำหรับเนื้อคู่นะคะไพ่แต่งงานขึ้นนะคะ ดูด้วยนะคะว่าเขามีใครหรือยังเนาะสำหรับคลิปนี้จะทีไปก่อนอย่าลืมนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะธาตุลม สวัสดีมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ